กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็มาอยู่กับผมคนเดิมในรายการ Call Me Petchy และในวันนี้เรามาอยู่ใน part 2กันแล้วนะครับสำหรับการเล่นผ่านแบบประตูหน้าบ้านนะซึ่งอี Granny มาแล้วเตรียมฆ่าแม่งนะครับเอ้ยนั่นแหละตายห่ำไปซะโอเคครับทุกคนตอนนี้นะ2นาทีบวกไปก็ประมาณ2นาที22วินะครับตอนนี้คำนวณเป็นอย่างดีบอกเลยกูไม่พลาดหรอกเรื่องการคำนวณเนี่ย เฮ้ยแต่ตอนนี้ผมงงอยู่ว่ากูพลาดอะไรไปหรือเปล่าอีกวะ มากูรีบกูรีบกูรีบมึงมากูรีบนั่นแหละกูลงไปก่อน กี่นาทีโอเคแปลว่า 4.556 นะ 4.56 จำไว้ 4.56 เราจะต้อง เรียกว่ายังไง เราจะต้องลงมาก่อน 4.56 นะครับทุกคน ตัดไปแล้วใช่ไหมอันนั้นตัดไปแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าห้องนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่านะ แต่ผมเอาหนังสือมาเพื่ออะไรวะอยากรู้จริงๆจริงๆสมุดแม่งไม่จำเป็นเลยนะ ดูสิ มีอะไรอยู่ในห้องนี้ไหมก็ไม่มีนะเวนเอ้ยกูปลดปล่อยมึงแบบโง่ๆก็ได้อะกูรู้แหละว่าปลดปล่อยมึงไปก็ไม่ได้อะไรแต่ก็อยากปลดปล่อยนะ เพื่อแบบมึงปวดขี้ปวดเยี่ยวอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยกู เฮ้ยพลาดไอ้หมอนี่ได้ยังไงวะเนี่ย ไอ้ชาย มึงกำลังคานมาใช่ไหมมึงทำอะไรกูวะเนี่ยอยากรู้อยากรู้อยากรู้ไม่ทำอะไรจริงๆโอเคดีน่ารักมาก แกจะกลายเป็นแม่ Granny ที่แกจะกลายเป็นแม่slendrina ที่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งข้อหาไม่ทำร้ายร่างกายใคร แต่นั่นแหละมึงแม่งโง่อยู่ดี รีบลงรีบลงรีบลงตอนนี้กูไม่สนอะไรทั้งนั้น ไม่รู้ว่าปลดปล่อยไอ้หมอนั่นเราจะได้อะไรหรือเปล่านะวางแผนต่อไปครับวางแผนต่อไปแผนต่อไปก็คือ เราจะขึ้นไปปิดเรียกว่าไง เฮ้ยไกลไกลเกินไป เราจะขึ้นไปปิดอะไรวะไอ้กล่องแมงมุมนะครับเพื่อเอาของโอเคไหมแผนต่อไปเป็นอย่างนี้ พูดเหมือนเป็นคนสร้างเกมเก่งๆคนหนึ่ง โอเคกูยิงอัดมึงไปแล้ว อ่ะยาฆ่า พิษสุนัขบ้าในตัวเอง 7.23 นะครับ7เอ้ยเชี่ยกูต้องเอาคอสโบไปไอเวนเสียเวลาเลย เฮ้ย Granny โอ้ยกูขอโทษได้ไหมแต่มึงอย่ามาบังตอนนี้ โอเคครับอย่าให้มันเสียเวลาขึ้นไปนะครับ สวยสวยงามมากเลยพี่ นั่นแหละ แล้วก็ทีเนี้ยกูขออย่างเดียวเล็งดีๆนะเล็งดีๆเลยเฮ้ยเล็งดีๆดีวะ นั่นแหละสวย แล้วตรงนี้ได้อะไรวะอยากรู้ ของพวกนี้กูไม่ได้จำเป็นเลย ไอ้ชาย มึงเอาของจำเป็นให้กูบ้างดี ไม่จำเป็นมากมั้งอันเนี้ย ไอเวน ชิบหายแล้วลืมจับเวลาด้วยไอเวนเอ้ยกูนี่มันโง่จริงๆ ไอชายแต่ผมรู้ครับว่าตรงเนี้ยมันยังมีอีกโซนนึงผมลืมไปเฉยเลยเว้ย นี่ไงพออัปเดตใหม่ปุ๊บนี่ทำกูเอ๋อแล้วเนี่ยเอาจริง นี่ตรงนี้ ขอแม่นๆลากหัวคมๆ22 นาฬิกาฟาเรนไฮต์นั่นแหละสวย ปาดขวายิงเพื่อหวังผล เฮ้ยมึงจะไม่ให้กูจริงใช่ไหมเนี่ยทำไมมึงเอาแต่ของแบบ ที่มันผ่านด้านบนมาวะ เฮ้ยเอาดีอันนี้ตลกอันนี้เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ยมึงแบบ โอ้ตายแล้ว ตายแล้วครับตอนนี้กูบอกเลยตายแล้วจริงๆ เห็นแบบนี้นี่กูปวดขี้แล้วนะเอาจริง เฮ้ย ขอด่าได้ไหม ไอ้เวน กูขอด่าแป๊บนึงแม่ง แม่งเอ้ยมึงซ่อนไว้ตรงนี้ใช่ ใครจะไปเห็น โอ้ยแป๊บนึงปวดตาเลยกู เล่นเกมนี้แล้วปวดตาครับทุกคน อย่าลืมใส่ไว้ออฟตัส <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นสปอนเซอร์ยังไม่เข้า ยังไม่เข้านะออฟตัสยังไม่เคยเข้าโอเคเป็นการเล่น Granny ที่นานสุดแล้วมั้งใช้เวลา20นาทีรวมกับคลิปเก่าเป็นเท่าไหร่ ปาทุกคน ปากูไปแล้วมึงเอาแตงโมมาให้กูนะเอาแตงโมมาให้กูใช่กูขาดค้อนเอ้ยนี่ไงกูได้ค้อนมาแล้ว ชิบหายแล้วแม่งยังยุ่งยากอีกว่ะ ไอเวรเอ้ย กว่าจะผ่านได้ยังยุ่งยากอีก ไม่เป็นไรทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมละกันนะ แล้วก็ชั้นบนตรงนี้จุดหนึ่ง แต่ยังเยอะอีกนะเนี่ยเอาจริงมันไม่ได้จบแค่เนี้ย โอเคแล้วไงต่อ ตรงนี้มีสเต็กซึ่งเราไม่จำเป็นแล้ว แปลว่าเราขาดอะไรสักอย่างแค่ตรงนี้แหละนะมีแค่จุดเดียวแล้วแหละมาเราเดินไปเลย แล้วก็จะโดนขัง แล้วเราก็ต้องตัดตรงนี้นะครับจากนั้นก็หยิบไอหมอนี่มา แล้วก็ไขตรงนี้นะครับแล้วก็รีบลงไปชั้นล่าง รีบลงไปชั้นล่างเลยตอนนี้ อาจจะผ่านเราก็ได้นะเอาจริง ขาดอะไรอีกเปล่าวะไม่ขาดแล้วนะแม่งกูตาถั่วเฉยสุดท้าย แม่ง <laughs> ผิดที่กูนะไม่ใช่ใครเลย โอ้ยยังมีอีก มึงจะขายได้อะไรแตงโมใช่ไหมแล้วพอสับแตงโมปุ๊บก็จะได้ padlock key ถูกไหมกูเข้าใจถูกใช่ไหมไอ้ชาย ใช่ไหมกูเข้าใจถูก นั่นกูว่าแล้วแตงโมจริงๆด้วย อ่ะกูว่าแล้ว padlock key จริงด้วยไอ้ชาย ตรงตาม ในสิ่งที่กูคิดเป๊ะนะ เฮ้ยชายเอ้ย อย่าเดินพลาดไปเหยียบแบบโง่ๆแล้วกัน กระสุนอยู่ไหนวะ โอเคเจอกระสุนแล้วครับตอนนี้ผมผ่านแล้วได้แล้วนะ เฮ้ยอย่าไปไหนไกล เครียดเลย เกมนี้อย่างตึง ตึงยิ่งกว่าหนังยางอีกมามึงมาโหกูจะได้ปลดปล่อยสักทีมา นั่นแหละนั่นแหละล่วงไปแบบโง่ๆสมกับเป็นมึงดีนะ อย่าไปสิ สวยสวยแพทสวย เยี่ยม โอเค จบแล้วใช่ไหมหรือมึงจะมาฟลุตตรงหน้าจอกูอีก โอเคครับก็เป็นครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้เกมนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกันด้วยผมโคตรเหนื่อยเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย